ฝนตกหยุดหิมะก็เอ้ยหิมะตกฝนก็ <laughs> หิมะตกฝนก็ตกมาด้วยเลย <laughs> มัวเพวิดีโอ <laughs> นะคะ บอลชุนไน <laughs> พี่สาวสามีมา สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและ FC ทั่วโลกวันนี้นาง มาตามคำขอ FC นะคะว่านานแล้วที่นางนะคะทำนายดวงของคุณน้ากระแตไว้อยากให้ทำนายให้อีกหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้นางอยากจะบอกว่านางทำนายแล้วนะคะนางจะพาไปเดินเล่นหิมะกันเพราะว่า หิมะนะคะมันตกค่ะวันนี้หิมะตกสวยมากเดี๋ยวจะพาชมหิมะตกด้วยนะคะอย่าลืมดูท้ายคลิปนะคะแล้วนางมาทำนายดวงชะตาของน้ากระแตให้นะคะ เนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะนางก็ขอเข้ามาเจ้าของดวงด้วยนะคะ ว่าน้ากระแตจ๋านะคะนางขอทำนายทายทักดวงชะตาของน้ากระแตนะคะตามคำขอของ FC ที่ขอมาอยากรู้อยากเห็นนะคะนางก็มาขอนะคะหากนางพูดอะไรผิดไปนะคะก็ขออภัยขอโหสิกรรมให้นางด้วยนะคะหากอะไรไม่พอใจของคุณน้ากระแตนะคะเรามาทำนายทายทักดวงของน้ากระแตกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะแล้วนางจะพาไปเดินเล่นนะคะชมหิมะนางก็ได้ขอเข้ามาเปิดดวงของน้ากระแตแล้วนะคะเนาะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะชื่อนามสกุลมาสวดแล้วเนาะ นี่คือตัวแทนผู้ถามคือนางเองนะคะ ข้างหลังไพ่ไม่สามารถจำได้ไม่มีตำหนินะคะ ข้างหน้านะคะ ทุกสีนะคะอยู่ ครบหมดนะคะอยู่ครบหมดเนาะอยู่ครบหมดนะคะ เนาะ รูปภาพเป็นตัวแทนบุคคลเลข10หมายถึงเงินนะคะ สีนางเป็นผู้กำหนดเนาะ ขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุนะคะ มา ทำนายกันตาม FC ขอมา FC ตอกย้ำว่ามันนานแล้วนะคะก็ดูใหม่อีกนะคะ ค่ะ ขอให้ถ่ายทำนายออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ ค่ะนะคะ หากดวงของคุณน้ากระแตนะคะ หากดวงแกดีมีความสุขสมหวังดังแกปรารถนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะให้สีแดงมาเลยหากดวงไม่ดียังไงนะคะให้สื่อออกมาให้รู้ให้เห็นเลยนะคะเนาะ ขอให้ออกมาแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุดวงไม่ดีก็ถ้ามีเคราะห์มีเงากรรมอะไรก็ก้าวดำมาเลยนะคะเลขดำมาเลยแม่นๆตรงๆด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ ปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะแม่นๆนะเจ้าค่ะ ค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า ดวงของคุณน้ากระแตจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ จะดีหรือไม่ดีนะคะดีมั่งทุกมั่งสุขมั่งก็ดำๆแดงๆนะคะหากนะคะไม่ดีเลยก็สื่อออกมาเลยหากดีนะคะสีแดงมาเลยค่ะ อันนี้นี่สื่อไม่ได้นะคะเนาะ เป็นไพ่ครอบครัวนะคะเป็นไพ่ครอบครัวมา ดูอีกนะคะขอให้ทายออกมาแม่นๆตรงๆนะคะน้ากระแตค่ะนางขอเปิดดวงได้เจ้าค่ะขอให้แม่นๆตรงๆด้วยเจ้าค่ะสาธุ หากดวงดีสีแดงมาเลยนะคะ เลข9แดงมาเลยหากดวงไม่ดีสีดำมาเลยค่ะนะคะเนาะหรือยังไงให้สื่อออกมาเลยค่ะแม่นๆตรงๆเลยเถอะเจ้าค่ะสาธุ โอ้ ยังไม่ดีนะคะยังเจอนะคำพูดคำว่าคำด่าให้ไม่สบายใจนะคะมีเรื่อง มีเอดำมาด้วยมาฟังผลสรุปอีกรอบค่ะ มาตอกย้ำกันนะคะมาฟังคำอธิบายค่ะ นะ เจอนะคะผู้ชายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิวขาวผิวสองสีหรือคู่คนทั่วไปนะคะเนาะ นะคะเลข8ดำหมายถึงสิ่งที่พูดแล้วไม่ดีพูดแล้วไม่เป็นจริงหรือคำพูดที่คู่คนว่าเรานะคะให้ไม่สบายใจนะคะให้เสียอกเสียใจหรือบางทีเราอาจจะพูดอะไรแล้วไม่จริงนะคะพูดเท็จพูดปดอย่างเงี้ยก็ทำให้นะคะมีเรื่องทุกข์ไม่สบายใจทำให้คนว่าเราได้นะคะเลข8สีดำหมายถึงพูดแล้วไม่เป็นจริงพูดเท็จนะคะพูดจาไม่ดีหรือคนใส่ร้ายเราได้ว่าเราได้นะคะเป็นคำพูดที่คู่คุณพูดแล้วให้เราไม่สบายใจหรือเราพูดแล้วเรา ไม่สบายใจนะคะทำหรือมีเรื่องเพราะปากนั่นเองนะคะเพราะเลข8ดำค่ะนะคะระวังด้วยนะคะว่ามีเรื่องเพราะปากเนาะหรือบางทีนะเราพูดอะไรออกไปบางทีเราอาจจะพูดนะคะ พูดไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราพูดไม่ดีนะคะเพราะว่าเลข8ดำแล้วทำให้คนนะคะ มาทำร้ายเราว่าเราได้เหมือนกันนะคะเป็นคำพูดคำด่าคำว่ากวนใจให้ไม่สบายใจนะคะให้เสียอกเสียใจให้ผิดหวังนะคะมีเรื่อง ไม่สบายใจอยู่นั่นเองนะคะเนาะก็แนะนำนะคะให้พูดดีๆเพราะๆกับทุกคนหรือพูดจาอะไรนะคะให้พูดสิ่งที่ดีๆให้พูดเรื่องจริงที่เป็นจริงนะคะเนาะจะได้ปลดล็อกเอดำจะได้สบายใจจะได้ไม่มีคนด่าคนว่านะคะเนี่ยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งผู้ชายนะคะเป็นภาพผู้ชายมาเลยนะคะเนาะมีนะคะพูดว่าให้เราหรือจะเอาเรื่องเราหรือว่าให้เรานะคะไม่สบายใจนะคะเพราะปากนี่เองค่ะ นะคะ ก็ นางแนะนำนะคะแนะนำก็คือนะคะในนี้นะคะแนะนำคือให้พูดดีพูดเพราะกับทุกคนเลยเฉพาะผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะก็ให้พูดดีๆเพราะๆนะคะจะได้นะคะปลดล็อกเอดำนั่นเองค่ะนะคะพูดดีพูดเพราะพูดสิ่งที่เป็นจริงนะคะพูดสิ่งที่เป็นจริงเนาะมันจะได้ปลดล็อกนะคะปลดล็อก เอดำจะได้สบายใจนะคะแล้วก็ ผู้คนนะคะก็จะว่าเรานะคะมันกลับกันนะคะเลข8นะคะทำว่าให้เรากวนอกกวนใจให้เราไม่สบายใจไม่มีใครมาทำร้ายเราแต่ว่าเป็นคำพูดของเขานะคะเป็นคำพูดของเขาที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะและก็ตัวเราเองต้องพูดดีๆด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเลข8ดำหมายถึงพูดไม่ดีมันก็ตีกลับมาหาเรานั่นเองค่ะ
Restez prudent, il faut avoir des confirmations.
หิมะตกฝนก็ <laughs> หิมะตกฝนก็ตกมาด้วยเลย <laughs> มัวเพวิดีโอ <laughs> นะคะ
Salut!
บอลชนไหน
Hi!
<laughs> พี่สาวสามีมา เนี่ย หิมะ
T'as pas été chercher ta poche de pétard chez Linda? Hein? T'as pas été chercher ta poche de pétard chez Linda? Non. Elle m'a pas dit que j'avais de poche de patate. Ben oui, t'as une poche de pétard.
โอ้ย
Elle est bonne faire les commissions.
ฝนก็ตกดูสิ หิมะตกไม่พอฝนตก
Ah! Salut!
จะรู้ หนาวมากเลย <laughs> ตอนนี้หนาวค่ะ บายบาย หนาว พี่น้องจ๋าอากาศเย็นค่ะ ถ้าหิมะตกก็ไม่ไปแล้วพี่สาวสามี ซินวิ ท่ามกลางหิมะสวยงามมากนะคะ แต่ ถ้าตอนหิมะตกไม่หนาวนะแต่ตอนนี้คือหิมะหยุดตกแล้ว ทั้งฝนทั้งไอหิมะนะคะตอนนี้หนาวค่ะนะคะ เย็นเลยค่ะนะคะต้องใส่ชุดให้หนากว่านี้นะคะต้องใส่ชุดให้หนากว่านี้ นี่ชุดนางไม่หนานะ <laughs> ชุด สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้ทุกคน FC ของนางจงมีแต่ความสุขสมหวังดังแก่ปรารถนาสาธุสาธุสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า